นะคะ ลูกค้านะ มาไหนๆเราก็จัดโปรกันหลายรายการเหลือเกินนะคะ เรามาจัดโปรไม้สั้นกันนะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะเป็นไม้สั้นนะคะ ไม้สั้นที่แบบว่าอ่า ที่เป็นพื้นนะคะนิชางัดพื้นมาที่แบบพื้นสั้นอะไรเงี้ยพื้นต่ออย่างเงี้ยนะคะนะ นี่นะคะหนาจนจะสี่เซนแล้วนะคะ พื้นส่วนมากจะเป็นไม้เต็งนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะไม้เต็ง อันนี้เป็นไม้ประดู่นะคะ ลูกค้านี่ประดู่นะคะ จะมีแต่ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าไม้เต็งไม้ประดู่ไม้มะค่าไม้แดงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็หน้าสิบสองนะคะ เห็นไหมคะหน้าสิบสองแต่ว่ายาวแค่ศอกเดียวนะคะ ลูกค้า อันนี้เราจะเหมากันไปถูกๆเลยนะคะ มีตั้งแต่หน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าหน้าหกนะคะ ลูกค้าหน้าห้า ความยาวก็หนึ่งศอกไปจนถึง สองศอกสามศอกนะคะ ลูกค้านะสำหรับความยาวนะคะ นี่นะคะสำหรับไม้นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงสายงานท่านใดก็ เหมาไปได้นะคะ จัดเหมากันไปเลยนะคะ อ่า อันนี้หนึ่งตรงนะคะ นู่นอีกหนึ่งตรงนะคะ ลูกค้า อันนู้นจะเป็นหน้าสามนะคะ ลูกค้านะ อ่า น่าจะเป็นไม้แปรหน้าสามนะคะ หน้าสี่นะคะ ลูกค้า ความยาวก็ หนึ่งศอกสองศอกสามศอกเหมือนกันนะคะ ความหนา เหมือนกันค่ะ หนาเหมือนกันนะคะสามเซนสี่เซนนะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ คือความหนาของเขานะคะ นี่นะคะ อ่ากองนี้ด้วยนะคะ จะเป็นไม้รวมทั้งหมดนะคะ ลูกค้านี่ประดู่นะคะนี่นี่นะคะนี่ นะประดู่มะค่านะคะ รวมๆกันไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ จัดเหมานิชาจะจัดเหมาหนึ่งกองนะคะหนึ่งกอง สองกองนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูหน้าตากันก่อน นี่นะคะ กองนี้กับกองนู้นนะคะ ลูกค้า สองกองนี้นิชาจะเหมา เออสามกองแล้วกัน ส่วนกองนี้แถมนะคะ ลูกค้านี่แถมเลยกองนี้จะแถมให้เลยนะคะ เราไปเหมากันอีกกองนะคะ สามกอง หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ลูกค้าถูกมากเลยนะคะสามกองท่านจะได้ไม้ไปทำ โอ้โหทำแค่ทำ กระต๊อบหน้าบ้าน ทำชิงช้าโอ้ทำได้หลายอย่างมากค่ะดูไม้นะคะ สวยๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าดูหน้าเจ็ดก็มีนะคะหนาสามเซนหมดเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นหน้าใหญ่หน่อยค่ะไม้ประดู่ไม่ คือฝาที่ชาลื้อมาเมื่อวานมันทับนะคะเลยมองไม่เห็นตรงเนี้ยจะจะเต็มเลยนะคะสำหรับตรงนี้จะยาวมาถึงข้างล่างเลยนะคะ นี่นะคะ นี่มีทั้งมะค่าประดู่แดงมีหมดเลยนะคะ เต็งนะคะ ชุดนี้ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้สวยๆไม้แก่นๆเลยนะคะ อ่ะสามตรงนี้นะคะ ลูกค้า นะคะ นะคะ เรามาดู กองกันนะคะนี่นะคะกองใหญ่เลยนะคะสามกองเนี่ยอันนี้กองที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะ กองที่หนึ่งแล้วก็กอง กองที่สองกองที่สามที่นิชานำเสนอเมื่อกี้นะคะ ลูกค้านะหมื่นหนึ่งนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ โทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ ลูกค้านะคะสลับอ่า ไม่รวมสั้นนะคะนะ ต่อมาเรามานำเสนอเอ่อ ชุด เหมาชุดหน้าต่างกันเลยกว่านะลูกค้านะไหนๆเวลาก็มีแล้วเนาะ มา นี่นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ บานเต้านะคะ จะเป็นหน้าต่างบานเต้านะคะ ลูกค้า อ่าประมาณ หกชุดนะคะ ชุดนั้นนะคะ บานเต้าหมดเลยนะคะ ไม้สักบานเต้านะคะ เราจะมีประตูสักทั้งหมดกองนี้นะคะ ประมาณสิบสิบ สิบบานนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ก็จะมานะคะนี่นะคะ อันนี้คือประตูหน้าต่างทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม้สักทั้งหมดเลยนะคะ อ่ามาเรามาดูตรงนี้ อันนี้จะเป็น บานสายฝนสัก ซึ่งเป็นบานแผ่นเดียวเห็นไหมคะลูกค้านี่นะคะ บานแผ่นเดียวเลยนะคะ สวยมากเลย เป็นสายฝนหรือว่าเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ชาขอดูแป๊บ เดี๋ยวนะคะ ดูก่อน อ๋อสายฝนนะคะ ข้างหลังจะเป็นสายฝนนะคะ เนี่ยจะเป็นบานประตูบานเดียวหมดเลยนะคะ หน้าต่างไม่ใช่ไม่ใช่ประตูนะคะลูกค้า หน้าต่างนะคะนี่มันเป็นเป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะคะสำหรับสักทองสวยมากนะคะลูกค้าดูลายสิคะ ลวดลายเขาเนี่ยหืม สุดๆเลยนะคะสำหรับสักทอง สวยจริงๆนะคะอันนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่เยอะมากนะคะสำหรับ บานนะคะ บานที่ไม่มีวงกบแล้วนะคะ ลูกค้านะนิชาจะเหมากันไปเลยนะคะ ลูกค้านะ เหมากันให้หมดเนี่ยนี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลูกค้า นี่นี่นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นบานสายฝนสวยๆเลยนะคะ มีเป็นสิบเลยนะคะล็อกนี้สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มามีล็อกนี้นะคะ ลูกค้านะ นะคะล็อกนี้นะคะ นี่เป็นบานสายฝนทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ นะคะ ส่วนชุดนี้จะมีอยู่ห้านะคะนิชาขายแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอาออกไปเพราะน้องเขาไม่รู้เขาเอามาเทิร์นนะคะ นิชาไม่ได้อยู่วันที่ว่าเขาเก็บของกันมาตรงนี้นะคะ เลยไม่รู้ว่า อันไหนเป็นอันไหนนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะที่จะขายนะคะ เหมาขายนะคะ บานกระจกนะคะ ลูกค้ามีสิบชุดนะคะ ลูกค้านะ พร้อมบานเฟี้ยมข้างหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดชื่นชอบบานเฟี้ยมจัดได้เลยนะคะ นิชาจะขายเหมาทั้งหมดเนี่ยนะคะหมื่นเดียวนะคะ ลูกค้า หน้าต่างประตูแล้วก็บานเฟี้ยมหมื่นเดียวนะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะคะ อ่า ส่วนบานกระจกพวกนั้นนิชาแถมให้หมดเลยนะคะ จะเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ ลูกค้าจะเห็นนะบานกระจกนะคะ เดี๋ยวนิชาจะเก็บ ให้ไปหมดเลยนะคะสำหรับบานกระจกนะคะนี่นะคะ หมื่นหนึ่งเอาไปหมดเลยค่ะแล้วก็บานเฟี้ยมนะคะนี่บานเฟี้ยมสวยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะลูกค้านี่นะคะ บานเฟี้ยมมีสี่ชุดนะคะ ถ้าซื้อหมื่นหนึ่งรวมหมื่นหน้าต่างด้วยเนี่ยโอ้โหบานเฟี้ยมไม่ได้ถึงหมื่นเลยนะเนี่ย บานเฟียไม่ถึงหมื่นนะคะ ลูกค้าสี่แผงเนี่ยนี่ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะ เราขายกันมาถูกๆเลยนะคะ ขายได้ขายเลยนิชาไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคานะคะ ดีกว่าที่จะมาตากแดดตากฝนอยู่นะคะ ลูกค้าเอาจริง ๆ ถูกมากนะนะคะอ่าเหมาได้เหมาเลยนะคะ ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ไม่รวมส่งนะคะเพราะกว่าจะยกขึ้นให้ลูกค้าอยู่โห ต้องจ้างลูกน้องอยู่นะคะ <laughs> ไม่ได้ใช้แรงงานฟรีนะคะ ลูกค้านะ อ่าค่าขนส่งก็จัดไปตามระยะทางนะคะสามพันบ้างสี่พันบ้างห้าพันบ้างแล้วแต่นะคะ ลูกค้านะ อ่าขอบคุณมากๆค่ะลูกค้านะ สนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้า ทักมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย